จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมกับศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ ชุมชนคุณธรรม ลานธรรมลานวิถีไทย เหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์และสมาคมหมอลำจังหวัดกาฬสินธุ์จัดกิจกรรมรวมใจรวมพลังบวรไทย สู้ภัยโควิด-19 ในวันอังคารที่ 29 มิถุนายน 2564 ณ หอประชุมจังหวัดกาฬสินธุ์ ศูนย์ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์คณะสงฆ์จังหวัดกาฬสินธุ์โดยพระครูวรธรรมทัต ด็อกเตอร์ เจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมด้วยเจ้าคณะอำเภอทั้ง 18 อำเภอ นางกมลรัตน์สิมมาคำ วัฒนธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์ เครือข่ายศิลปิน โดยหมอลำบุญเพ็งพระเหล็กไหล นายกสมาคมหมอลำจังหวัดกาฬสินธุ์ หมอลำวีรพงษ์วงศิลป์ ศิลปินใหญ่ไหมไทยหัวใจศิลป์ ตัชชนะชัย และอันตุ้มโฮมมอบถุงยังชีพจำนวน 3,000 ถุงให้กับนายทรงพลใจกลิ่ม ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ นายเลิศบุตรกองทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ นายสนั่นพงษ์อักษร รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ และนายอำเภอทั้ง 18 อำเภอ เพื่อนำไปช่วยเหลือเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือกลุ่มเปราะบางในสังคมในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ตามโครงการศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ ชุมชนคุณธรรม ลานธรรมลานวิถีไทย รวมใจรวมพลังบวรไทย สู้ภัยโควิด-19 และโครงการกาฬสินธุ์ Happiness Model คนกาฬสินธุ์ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง